อืม มุมนี้กันบ้างพี่น้อง มุมนี้ได้เห็นสองคันเต็มๆเลย แต่ไม่เห็นก้นบ่อนะมุมนี้ก่อน ไป สี่ เอช เค ตัวแรง เทอร์โบปุ๊ปู้เลยนะ อืม ไอ้น้อง เจ้าเจ็ด เจ็ด ซี ฮะพี่น้องตัวนี้นะร้อยเจ็ดห้า สำรวจรถก่อนมาลูกพี่มีอะไรหล่นหายไหมแกว่า สำรวจรถดีๆนะมีอะไรหล่นหายไม่มีแกว่า สวัสดีครับพบกับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง อยู่กับทีมงานเสียตะ สอดำดิน ไอ้สอเพิ่มพูนทรัพย์นี่มาวิ่งร่วมนะ มีแต่รถร่วมนะรถบริษัทจอดไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวรถร่วมไม่ได้งานเอารถรถร่วมเยอะเอารถร่วม รถร่วมวิ่งไปก่อนใช่ไหม มีประมาณเจ็ดคัน กับแมคโครสองคัน รุ่นห้ากับรุ่นหกนะแต่เป็นคนละคนละค่าย นี่จะมาร์คซิก รุ่นหก นี่เจ้าโคมัสุ ขีดห้า จวดจวดเลยเด้อลูกพี่ เดี๋ยวสายจวดแซงเจ้าบนถนนเด้อ มีขาแรงอยู่สองคันนะ วิ่งไม่ดีมีน็อกรอบนะ ทีนี้ หก เอ็ม หก เอ็ม หกศูนย์ สองสี่ ก็หัวปลาดุก มันหัวโตๆเลยเรียกหัวปลาดุกว่ะ อันนี้ก็หัวโตเหมือนกันได้นี่ เจ้าอีก เจ็ด อี นี่ เจ็ด ซี นี่ อันนี้ลงมุมนี้พอดีนะพี่น้องมุมนี้กำลังสวยเลย เดี๋ยวลงไปข้างล่าง ฝั่งนู้นก็จะเห็นก้นบ่อ เดี๋ยวตรงนี้ดูก้นนี้ก่อนเดี๋ยวไปถ่ายให้ก้นบ่อลึกๆให้ดู บ่อก็ประมาณสี่เมตรห้าสิบหรือประมาณห้าเมตรได้ อันนี้สงสัยจะเป็นเจ็ด เจ็ด อี นะ เจ็ด อี นี่จะเป็นสองสิบหรือสองประมาณ สองสองห้า ถ้าเจ็ด อี มันจะมี ถ้าเจ็ด ซี มันเจ็ดร้อยเจ็ดห้าเบาๆลูกพี่เบาๆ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 เดี๋ยวถอยชนกันเด้อ เนิบๆหน่อยเนิบๆหน่อยโอ้ลูกพี่แกดูอยู่แกว่า ให้เจ็ด ซี ไปก่อนเจ็ด ซี ไอ้น้องมันสายเนิบ มีจวดอยู่นะ จวดต้องออกถนนหน่อยแกว่า แต่ตรงบ่อเนิบๆหน่อย มาด้วยกันกับเจ้า หก เอช เค เจ้า สี่ เอช เค นะ ไอ้คันนี้ไอ้คันนี้นี่คันขาวนี่ มาด้วยกันกับ สี่ เอช เค แต่คันนี้มาทีมเดียวกันนี่ ไอ้พวกหน้ารอทั้งหลายแหล่นี่ เป็นตัวรอๆด้วย รอพอประมาณนะ คันนี้ control ด้วยเสียตะนี่ ก็แกขับเอง คนโน้น control ด้วยอาจารย์เตี้ย แต่อาจารย์เตี้ยจะช้าๆหน่อยนะ เจ้ามาร์คซิกแซงแล้วนี่ ดูเองนะคันไหนช้าคันไหนเร็ว มันก็ไม่สู้รุ่นใหม่แล้วเนาะ ใครใหม่เนาะทางหลังเนาะ อย่าแซงกันในบ่อนะพี่น้องนะห้ามแซงในบ่อนะ แซงบนถนนได้แต่ห้ามแซงปากบ่อไม่เอาแซงปากบ่อไม่ดี ผมนับไม่ทันนะเดี๋ยวต้องนับใหม่ดีๆ เดี๋ยวต้องเริ่มเริ่มต้นจากคันนี้แหละคันที่หนึ่ง มีกี่คันกันแน่ นี่กับเจ้า เจ็ด อี ไป ไปลูกพี่ไป อันนี้ก็ เจ็ด อี เหมือนกันนะมาว่าลูกพี่เดี๋ยวเดินหน้าชนกันเด้อ ต้องวุ่นวายนะ ยังรอด้วยนะในรอพอประมาณเนี่ยเขาเรียกว่ารอพอประมาณเนี่ย ไม่ต้องมากมายกับกระจกนาทรงนาซ่านะหมวกเหมือกไม่ต้อง รักษายาก ตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะไอ้ตัวนั้นจะเป็นตัวใหม่ดูกระจังหน้ามัน กระจังหน้าดูแก้มมันตรงนี้ เอาไปเลยพี่ สองคันไปเมื่อกี้นี่ สองสามสี่ สี่คันนี้ ห้าหก เจ็ดประมาณแปดคันพี่น้อง รับเหมาไปเลยลูกพี่คันละสี่คัน จะมาร์คซิกก็ไปสี่ เจ้ารุ่นห้ารุ่นห้าเอาไปสี่ คุณปู่ไปสี่คุณหลานเอาไปสี่ ลูกหน้าฟาร์มทำไมว่างั้นล่ะลูกพี่ ล็อกกี้ อดีตเคยแรง ทุกวันนี้ก็ยังแรงนะเจ้าล็อกกี้ ทำไมเอาดักหน้าตัวเองงี้ล่ะลูกพี่เจ้าจะไปยังไงล่ะ เจ้านี่ขุดบ่อแปลกๆไว้เสียตาเจ้านี่ ไปขุดดักหน้าตัวเองไว้ด้วย หรือจะกดบ่อมันลงบ่ เจ้าจะกดลงเจ้าจะดึงรถหกล้อลงไปข้างล่างอีกบ่ รอคุณปู่ด้วยเดี๋ยวใครก็เข้ารถเจ้าหมดตัวเจ้าจะแซงคุณปู่ได้แซงปากบ่อไหมเขาไม่แซงกันเด้อนะ แซงล็อกตามคิวนะไปลูกพี่ เพราะว่าเดิมๆแบบนี้สวยนะรถนะไม่ต้องนาทรงนาซ่าให้เยอะมากมายหมวกมือก็ มันเกะกะวุ่นวาย ประมาณนี้กำลังสวยรถนะ วิ่งง่ายไม่ต้อง ห่วงลงห่วงเลดไม่ต้อง บังฝุ่นก็ไม่ต้องกว้างพอดีพอดี ก็ถ้าแต่งรอๆมันก็ดูสวยไปอีกแบบนะพี่น้องก็แล้วแต่คนชอบนะรถ รถนี่แล้วแต่เจ้าของชอบเลย บางคนก็ไม่ชอบแต่งมากมายมันดูแลยากบางคนก็ชอบแต่งสวยๆงามๆ เอาไปโชว์มั่งเอาไป ขนดินแล้วก็ ขนดินก็ได้เหมือนกันละ เอาไงลูกพี่ อ่าอย่าเดินลงไปได้มันตกบ่อได้เจ้าจะเอาไง อ่า อ่า เจ้าทำไมทำเป็นหลุมพรางไว้งั้นล่ะเจ้าจะลงมาในหลุมสิเจ้าจะกดดินลงอีกวะ เอาดีลูกพี่เอาไง ชึบ ชึบอืมอืม แกจะกดตัวเองลงไปอีกวะแกจะเอาก้นบ่อลงไปอีกวะ เราเดินแรงๆไงนะจะมาร์คซิกไง เอวหลวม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 นิดนิดหน่อยหน่อยธรรมดารถเก่านะ ไม่ใช่ปัญหาหรอกมันสวิงได้อยู่ มันเป็นไงมันเป็น มันทำไมเป็นกระปึ๊ดกระปัดยังไงอาจารย์เสียตะ มาจะล็อก จวดๆหน่อยเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนเด้อเพื่อนก็ไปนานแล้ว เจ้าเปิดไฟวิ่งพร้อมบ่ไฟข้างๆทำไมมันออกด้วยล่ะ อ่าดูเสียตะแกจะทำไง แกจะเอาไง อืม มันใช้ไม่ลึกพอบ่เสียตะต้องกดลงอีกบ่ เดี๋ยวไปดูกันคลิปหน้าพี่น้องนะเสียตะแกจะเอาลงอีกหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับกับออมสินออนทัวร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปหน่อย แดดร้อนแค่ไหนก็ไม่กลัวนะถ้ามีคนดู ถ้าไม่มีคนดูถ่ายไปถ่ายมามันใจมันท้อเลย ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกับออมสินออนทัวร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ